Hollywood Game Night Thailand วิปโฟมอาบน้ำโชกุบุสึ
สนุกกันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand นะครับ ทุกวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม HD ของเรานะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าต่อจากนี้ไปพวกคุณจะสนิทสนมกันมากในทีมนะ เพราะเกมเกมนี้เนี่ยต้องเลือกมา สอง คน คนหนึ่งยืนข้างหน้า อีกคนหนึ่งมาซ้อนข้างหลัง แล้วสอดมือมา คนหน้าเล่นแค่หน้า คนหลังเล่นมือไปด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเกมเกมนี้ต้องบอกเลยว่าเลือกให้ดีให้เวลาฝั่งนี้เพราะฝั่งนี้จะได้เล่นก่อน แล้วฝั่งนี้ค่อยว่ากันไปอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ข้อละ ห้า คะแนนตัดสินแล้วว่าใครจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตนี่คือขอมือเธอหน่อย สองคนแม็กกี้เอาใครครับ คนหนึ่งข้างหน้า คนหนึ่งข้างหลัง
อ่า ขอเลือกพี่มาตูมกับพี่ไก่ค่ะ
พี่มาตูมกับพี่ไก่แล้วให้มาตูมอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
ไม่ไม่มาตูมถนัดหลังอาอยู่หน้า
มาพวกเราแก๊งชายแท้เริ่ม
ไปเฮ้ยพร้อมเว้ย
เฮ้ยสุดยอด
หมวดก็คือคนดังทั้งไทยและต่างประเทศเหมือนกันเลย เขาคือใครบ้าง เตรียมตัวให้ดี พร้อมแล้ว เริ่ม
จาพนมจาพนม
จาพนม
ลี จากคันหูนิกกี้มินา
มาริลีนมอนโร
มาริลีนมอนโรได้
คาราบาว
แอดใคร
พี่แอดคาราบาว
แอดคาราบาวได้
อ่าอ่าคุณแม่ขอร้อง
น้องทราย
น้องทรายคุณแม่ขอร้องได้
ดีเจเหรอ
อ๋อเจเจลิน
เจเจ
พูดออกมาเลย
ลินได้
อ่าไมเคิลแจ็คสัน
โอเค
อ่างเธอเธออ่าง
อ่างเธอเทิง
โหคนนี้ยากอ่ะ
ใครอ่ะ
อ่านอิงฟ้ามาละ
เอออิงฟ้าได้
โอ้โห
พี่เบิร์ดธงชัยไม่ตาย
โอเค
อ่าฮะอ่ายิ่งยงยอดบัวงาม
โอเค
เออ
จิงโมจิงโมจินตลาพูล่า
ห้ามพูด
อ่าฮะเออ
ข้ามข้ามมา
ตึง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 
อะไร
มาได้
ไปแล้ว โอเคแต่แค่นี้แค่นี้ลิน
โอเค
โอ้โหข้ามไม่ได้
ข้าม
ยาก
ใคร
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าฮะ
นิวจิ๋ว
นี่จิ๋วเหรอ
นิวจิ๋ว
ไม่รักไม่ต้อง
ไม่รัก
ไอ้ปู
จิ๋ว
จิ๋ว
อย่าเล่นกับไฟ
อ๋ออย่า
พี่พี่พี่
พี่
พี่เกณฑ์ได้
เร็วเร็วอ่าฮะ
เอออันนี้
โอเค
อ๋อ
โอมค็อกเทล
โอเคได้
โอ้สุดยอด อะไรวะ ใครวะ
มาลาคารี
เทพสามตา
ไม่เทพมีคำว่าเทพ
โอ้โห เทพพิทักษ์
ยากไป
ยากยาก
เทพพิทักษ์
เทพพิทักษ์ยากไป
ยากยากนะตะกี้แต่เขาได้ไปเยอะมากจนหมดอะต้องวนมาใหม่อะ
เธอทำไมฉันอยู่หน้าแล้วฉันเหนื่อยอ่ะ
ไม่แต่หน้ากระไก่เหมือนมากเลยนะ
เทพพิทักษ์
แต่เก่งนะพอแบบว่าคุกเข่าแล้วรู้เป็นโอมเลยเก่ง
เอออันนี้
เพราะว่าแสดงว่าเราคุกเข่าบ่อยไง
เออ
นี่สุดยอด
ให้รู้ซะบ้างว่าทำอะไรยังไง
เก่ง
เขา set standard ไว้สูงมากนะครับผมเขาได้ไปทั้งหมด สิบห้า คน คูณ ห้า แล้วก็ เจ็ดสิบห้า บวกกับอีก สี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยสิบห้า คะแนน เพราะฉะนั้นคุณฟุกอย่าพึ่งเรายังได้อยู่เรายังได้อยู่แต่ตะเกียเขาก็ใบ้ดีเราก็สามารถทำได้คุณฟุกถ้าเกิดว่าคุณอยากเข้ารอบแจ็คพอตของเราคุณทำได้ สิบเจ็ด คนชนะเลย สิบเจ็ด นี่ชนะเลยทำได้สองคนที่จะกอดกันแล้วใบ้ให้คุณคุณคิดว่าเป็นใคร
พี่เคนกับนายเอครับ
โอ้
อยู่หน้าข้างหลัง
อยู่หน้าดีกว่า
พร้อมแล้ว เริ่ม
ไม่รักไม่
นิวจิ๋ว
นิวจิ๋ว
นิวจิ๋วได้ไป
แจ๊สแจ๊สชวนชื่น
อ่าชื่อเต็มชื่อว่า
แจ๊สสปูตนิกไปไปยังคุกคุก
ได้
ตูนบอดี้สแลม
ตูนบอดี้สแลมได้ไป
ติกชิโร่
ไม่ใช่อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างประเทศ
บรูซลี
บรูซลีได้ไป
โตโน่ภาคิน
โอเค
ยอดรักสลักใจ
ไม่ใช่อีกคนหนึ่ง
พี่เป้าสายัน
พี่เป้าสายันสัญญาถูกต้องได้
เป็นไงวะ
ข้ามไหม
บี้สุกฤต
โอเค
โอ้ไปไงวะ
แล้วทุบทุบทุบเออ
แบ็คพิงค์
ใคร
ลิซ่า
แบ็คพิงค์ถูกต้องไปโอ้ตอนตอน
เอลวิส
เอลวิสเอลวิสเซสลีย์ถูกต้อง
อ๋อเต๋าสมชาย
เต๋าสมชายได้ข้ามไหมข้ามไหมฮะ
วิตามิน
วิตามินได้
กีตาร์
พี่เสกโลโซ
เสกโลโซได้
โอ้โหข้าม
ข้าม
โอ้โหข้ามอ่ะ
นี่แหละ
ใครใครเร็วเร็วเร็ว
พี่จ๊ะ
เออจ๊ะอะไร
จ๊ะนงพนี
เอ้ย
ร้องเพลงไม่ได้
ซันตาคลอส
ซันตาคลอสได้ข้ามข้าม
อ๋อดีดีดี
อ่ะหญิงลี
หญิงลีอะไร
จุมพล
โอเคได้เอาเอาเร็วเล่นเล่น หมดเวลา
อันนี้ไม่รู้ไปไงวะ
มันต้องมันต้องมีตี
อ๋อ
เฮ้ยเก่ง
อันนี้เหรอ เชบะ
เชบะใคร เออเฮ้ย ต้องได้สิบเจ็ดนะถ้าสิบเจ็ดปุ๊บฟุกเข้าสู่รอบแจ็คพอตถ้าไม่ถึงสิบเจ็ดนะครับผมแม็กกี้เข้าสู่รอบแจ็คพอตและทีมของฟุกได้ไปทั้งหมด
โอ้โหต้องเขย่าด้วยเหรอเนี่ย
สิบห้าโอ้โห ไม่น่าเกลียดถือว่าเท่ากันเลยสิบห้าต่อสิบห้านะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณฟุกแพ้ไปครับหนึ่งร้อยสิบสามต่อหนึ่งร้อยสิบห้า อ่ะ
น้อยๆก็
ฟุกมานี่ฟุกมานี่
สมศักดิ์ศรีสมศักดิ์ศรี
คุณว่าเขาเต็มที่กับพวกคุณไหมล่ะ
สุดๆครับ
สุดๆเลยนะเพราะฉะนั้นคุณจะฟังเพลงของเขานะ
แน่นอน
แล้วคุณจะเป็นสมาชิกของเขาเหมือนกันเราจะเป็นเพื่อนนรกกันทั้งหมด โอเคนะครับผมขอบคุณมากครับเชิญเคาน์เตอร์บาร์ก่อนเลย
ครับผมครับ
อาแม็กกี้จ๋าเชิญทางนี้จ้ะถึงเวลาของเธอแล้วเธอจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตวิธีการคือเลือกสองคนไปใบ้ชื่อที่ขึ้นข้างหลังที่คุณไม่เห็นเพราะฉะนั้นฝั่งหนึ่งเลือกหนึ่งคนอีกฝั่งหนึ่งเลือกอีกหนึ่งคนสองคนที่คุณจะเลือกเลือกใครครับ
คงรู้นะว่าต้องเลือกใครเพราะเขาแต่งหน้ารอแล้ว
อ่ะ มาตูม
อ่ะมาตูมมา เลือกมาตูมไประวังแขกเข้าพร้อมเงินแสนนะ
แขกเข้าแล้วแขกเข้า
รีบไปรีบไป
และฝั่งนี้เลือกใคร
หนูขอเลือกจากลีลาค่ะเลือกพี่เคนค่ะ
อ่าคุณเคนมา
ขอให้คู่นี้ ใบลิซ่าให้ดูหน่อยค่ะใบทาลิซ่าหน่อยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหนูได้ไหมล่ะ
อย่ารีบลงดิ
ลงก่อนเราลงเราแอนเราไม่ได้ลงอย่างเดียวเราลงแล้วเราแอน เราลงแล้วเราแอน
อ่ะหนึ่งแสนบาทเอาไม่ได้หรือไม่เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
เกมขอมือเธอหน่อยเนี่ยหนูอ่ะจะเอาใครเป็นคนใบ้ดีแล้วหนูรู้สึกว่าพี่มาตูมอ่ะแบบเซนเขาดีไงแล้วคือแบบช็อตจาพนมอ่ะอาไก่คือเต็มที่แบบใส่ลืมอายุไปเลยโอ้ยน่ารักอ่ะรักแกขอบคุณมากๆพี่ๆให้คำแนะนำดีมากแล้วมันเป็นการสามัคคีที่ดีมากทีมเรามันตัวแม่ตัวมัม ยังไงเป็นกำลังใจให้น้องแม็กกี้คนนี้คว้าเงินแสนให้ได้นะคะหนูอยากจะได้คอมใหม่จริงๆเพราะว่ามันมันคือสายงานหนูว่าหนูไม่ได้เปลี่ยนคอมมานานมากนะคะสู้อ่ะวันนี้คือสู้สุดมีอะไรก็คือจะปล่อยให้หมด